สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ป้าแมงพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สวนหลังบ้านของป้าแมงนะคะ วันนี้ป้าแมงจะพาท่านผู้ชมมาดู ถั่วพลูนะคะ ถั่วพลูที่ปีที่แล้ว ต้นใหญ่มากนะคะ เป็นพุ่มใหญ่มากเลย ทีนี้ป้าแมงคิดว่าเขาจะไม่โตเนื่องจากว่า ปลวกกินนะคะ แล้วเขา ป้าแมงก็ตัด เถาของเขาทิ้งหมดเลยนะคะ จนถึงโคนนะคะ แล้วก็มี มดแดงแล้วก็ปลวกกินที่โคนมานะคะ ปรากฏว่าเขาไม่ตายค่ะ หลังจากที่ป้าแมงคิดว่าเขาจะตายแล้วนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ
นี่ค่ะถั่วพลูที่ป้าแมงพูดนะคะ ที่ว่าเอาโคนของต้นเก่าของปีที่แล้วนะคะ ของเถา ของพระต้นเก่าค่ะ ที่ป้าแมงคิดว่าเขาตายแล้วนะคะ ปลวกกินนะคะ แล้วป้าแมงก็ตัดเถาเขาทิ้งหมดเลย แต่ป้าแมงก็เอาดินมา ไว้ปลากลบนะคะ กลบตรงโคนต้นเขาไว้นะคะ แล้วก็ รดน้ำป้าแมงก็หมดหวังแล้วแหละว่าเขาจะไม่โตนะคะ ดูสิตอนนี้ เต็มเลยนะคะ แต่เขาไม่พุ่มใหญ่เหมือนปีที่แล้วนะคะ เขาไม่พุ่มใหญ่เหมือนปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้วเต็มหมดเลยนะคะป้าแมงทำ ร้านให้เขานะคะ ค้างพลูนะคะ เห็นไหม ดูเต็มเลยลูกนะ ดูสิ แต่ว่าแมงจะเก็บสักหน่อย เก็บลูกนี้ ป้าแมงกลัวเขาแก่จะนั่นไปหน่อย กินอ่อนๆนิดหน่อยนึง เห็นไหมคะ ลูกโตๆ ป้าแมงจะเก็บสักหน่อย เอาไปให้พี่สาว พี่สาวเขาชอบกิน เขาบอกว่าถั่วพลูของเราที่นาน่ะ อร่อยกรอบ เขาว่าอย่างนี้ หลานก็ชอบกิน หลานน้อยก็ชอบกินค่ะ เก็บทั้งนั้น เมื่อวานก็ได้ไปนะคะ ได้ไป ม่อนมาทำไมลูก ม่อนมาทำไม ฮะ แม่เก็บถั่วพลู <laughs> ดูสิ มีแค่นี้แหละ แต่ดกมากเลย เห็นไหมคะ เอาลูกนี้สักหน่อยนึง ต้องค่อยๆเก็บกลัว <laughs> กลัวไม่โตลูกอื่นนะคะ โอเคค่ะ โอเค ไงคะ ถั่วพลูของป้าแมงค่ะ หลังจากที่ป้าแมงคิดว่าเขาจะไม่มีแล้วนะคะ ย้อนแสงสักหน่อยหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ป้าแมงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ป้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ถั่วพลู <laughs> โอเคค่ะ